อ่าไปแล้ว ไฮเพอร์โบลานะคะ
อาจารย์ถามก่อนถามก่อน
ไฮเพอร์โบลาจะมีส่วนประกอบดังรูปนี้
อาจารย์เมินอ่ะ
ส่วนประกอบดังรูปนี้เลย ไฮเพอร์โบลาจะมาคู่กัน ไม่ได้มาเปิดขวาที เปิดซ้ายที บนทีล่างที มันจะมาเป็นแพ็คคู่ ก็คือถ้ามาขวา ก็ต้องมาซ้าย ถ้าเปิดบน ก็ต้องเปิดก็ลงล่าง ส่วนประกอบนะ เหมือนกันเลย ตรงนี้กับตรงนี้อันเดียวกันเรียกว่า จุดยอด อันนี้กับตรงนี้เรียกว่า จุดโฟกัส ซึ่งจุดโฟกัสต้องอยู่ในโค้งหรืออยู่นอกโค้ง ในโค้ง ตรงนี้ที่เส้นที่ตัดผ่านจุดโฟกัสเรียกว่า
ลาลาตัดเล็กตั้ง
ลาตัสเรกตัม อันนี้จะมีแกนสองแกนที่เรียกว่า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เป็นแกนที่กำกับกราฟหมายความว่ามันจะเป็นแกนนี้กราฟถูกไหม จะเป็นแกนที่บังคับให้กราฟอยู่ในส่วนของมันนี่ กราฟจะไม่มีสิทธิ์ที่จะโค้งออกนอกเหนือเส้นกำกับนะคะ เราเรียก แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ว่าเส้นกำกับ
เขียนได้เลยไหมจ๊ะ
ให้เลย
เส้นกำ
กออำกำกออะบอกลับไง บอใบไม้ กออะบอกลับ และส่วนที่แตกต่างจากส่วนอื่นคือ ไฮเพอร์โบลาจะมีกรอบเล็กๆตรงนี้ ไฮเพอร์โบลาจะมีกรอบเล็กๆตรงนี้ และจะมีค่า A B C ที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยในการหาสมการ ค่า C จะหาได้จากอะไรนะที่สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมด ค่า C เรียนได้มาจากระยะห่างระหว่างอะไรกับอะไร จุดยอดกับจุดโฟกัสเช่นเดียวกับไฮเพอร์โบลา ค่า C ก็ได้มาจากจุดยอดและจุดโฟกัส ค่า A จะได้จากจุดยอดไปยังจุดตัด และค่า B จะยังจุดตัดไปยังเส้นกรอบตรงนี้เท่านั้น ค่า B นะ ด้านบนก็เหมือนกันนะคะ แต่ครูเขียนไม่พอ อันนี้คือ B นะ อ่ะ ทีนี้ มาดู รูปพะรูปไฮเพอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ มันจะมีอยู่สองแบบเช่นเดียวกับทุกๆวงกลมวงรีหรือพาราโบลา ก็คือ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์กับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค ตรงไหนคือจุดศูนย์กลาง ตรงนี้ไงคือจุดศูนย์กลาง ตรงที่ตัดของแกนทั้งหมดนี่ อุ้ย ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 คือจุดศูนย์กลาง นี่ไง
สี่นี่ออกนอกวงทุกคนอยู่ตรงกลาง
คือจุดศูนย์กลางนะคะ ซึ่งเราจะมาดูจุดศูนย์กลางในกรณี เอช เค เลย ที่อยู่ดูจุดศูนย์กลางในกรณี เอช เค เลย เพราะว่าถ้า เอช เค ของหนู จิน อยู่ที่ศูนย์ศูนย์ยังไงมันก็กลับไปเป็นกราฟหรือสมการแบบนี้เช่นเดิม เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค เลย ซึ่งสมการมาตรฐานจะมีอยู่ทั้งหมดสองอันด้วยกัน คือกรณีที่ขนานกับแกน x และกรณีที่ขนานกับแกน y กรณีที่ขนานกับแกน x ก็คือเปิดขวากับเปิดซ้ายอย่างนี้ กรณีที่ขนานกับแกน y ก็คือหงายกับคว่ำแค่นี้เลย ถ้าเปิดขวากับซ้าย ขนานกับแกน x ขนานกับแกน x นะ ค่า x ต้องขึ้นต้นและคู่กับ a กำลังสองเหมือนเดิม เพราะ a กำลังสองต้องยาวที่สุด ถ้าขนานกับแกน y y ต้องขึ้นและ a กำลังสองต้องตามมา ตัวเชื่อมต้องเป็นลบ ไม่ใช่เป็นบวกนะ เป็นลบนะคะ จิน เป็นลบ อันนี้จะคล้ายกับสมการของอะไร วงกลมวงรีพาราหรือไฮเพอร์ วงรี อย่าสลับกันนะ อันนี้จะคล้ายกับวงรีต่างกันที่อะไร
ข้างบนกับข้างล่าง
เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ ถ้าเป็นไฮเพอร์โบลาเครื่องหมายที่เชื่อมจะเป็นเครื่องหมายลบ แต่ถ้าเป็นวงรีเปิดไปที่วงรีสิ วงรีเครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมาย บวกนี่ ตัวอื่นเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเดะ ต่างกันแค่เครื่องหมาย บวกลบใช่ และความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของรูปวงรี มันบอกว่า a กำลังสองจะเท่ากับอะไรนะ วงรี
A กำลังสอง
a กำลังสองเท่ากับ
เท่ากับ b กำลังสอง c กำลังบวก c กำลังสอง
ของวงรีคือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง แต่ของไฮเพอร์โบลา จะเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็นของไฮเพอร์โบลา อ่ะเรามาดูกันเลยขึ้นไฮเพอร์โบลา
เดี๋ยวพี่แร่มา
ว่าที่ปาก
แม่อาจจะกลับมาแล้วบอกคุณดำแม่มา
ต้องคิดช่องไหน
ใช่แล้วค่ะ เขียนในสมุดนะคะ
เขาบอกว่าจะรับแล้ว เฮ้ยมึงเอาไปอะไรหมดอะมึงบ้าปะเนี่ย
จงหาสมการตัวอย่างที่เท่าไหร่
ตัวอย่างที่สิบสาม เดี๋ยวไอ้เนี่ยการจะเคยกล้องนี้เราก็คง ก็มึงไม่ให้ปากกากูไง ไม่มีกระจิตกระใจจะจด
จงหาสมการไฮเพอร์โบลาเมื่อกำหนดข้อหนึ่งย่อย จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง คู่อันดับศูนย์ศูนย์ โฟกัส จุดหนึ่ง อยู่ที่ คู่อันดับแปดศูนย์ และ จุดยอด อยู่ที่ คู่อันดับหกศูนย์
การอันเนี้ยสีม่วง
อ่ะดู จุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรนะ ศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์กลาง นี่คือจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ จุดยอดอยู่ที่
จุดยอด
จุดยอด
ที่หกศูนย์
หกศูนย์ หกศูนย์ ต้องไปขวาหรือไปซ้าย ไปขวาหกหน่วย แล้วจุดโฟกัสอยู่ที่
จุดโฟกัสอยู่ที่ แปดศูนย์
ต้องไปขวาอีกไหม
ไปขวาอีก
ไปขวาอีก อ่ะ โฟกัสอยู่ที่ขั้วอันดับแปดศูนย์
จุดเราจะไปแล่ตาจะไปแล่ตา
จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ ทีนี้ กราฟ เป็นยังไง เปิดขวาเปิดซ้ายหรือขึ้นบนลงล่าง เปิดขวาครูบอกแล้วว่าเรื่องนี้ต้องมาเป็นคู่ เพราะฉะนั้นมันจะเปิดขวา และเปิดซ้าย
ฉลาดว่ะ มาเป็นคู่ อยากกินเม็ดกินลูกหัวด้วยแหละ
จุดนี้คือหกศูนย์ อ่ะ ทีนี้หาค่า A B C ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้ไหม
ไม่เป็นไร
C C เท่าไหร่
ไม่แต่ว่าแต่แต่ก็ได้ทำได้
หก
ครูบอกหนูว่า C คืออันไหนนะ
เดี๋ยว
บอกว่า C คือตรงจากจุด
ไหนไว้ก็ทำอาหารกิน
A ไปจุดโฟกัส
อ่า ครูบอกผิด
เออ
C ต้องยาวที่สุด ขอโทษค่ะ C ต้องจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัสคือระยะ C ขอโทษ ขอโทษ C ของไฮเพอร์โบลาต้องยาวที่สุด เพราะว่าสมการความสัมพันธ์ มันคือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง เพราะฉะนั้น C ต้องยาวที่สุด ซึ่ง C จะวัดจากจุดศูนย์กลาง ไปยังจุดโฟกัส เพราะฉะนั้นข้อนี้ C คือเท่าไหร่
ไม่มีอะไรเก็บไว้เราเลยเหรอ
แปด เพราะมันวัดจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัส C เท่ากับแปด A เท่ากับเท่าไหร่
กระเด็นโตเลย
A เท่ากับหก เพราะ A คือจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอด รู้ A รู้ C หา B ได้ไหม
ได้
ได้ หาได้จากความสัมพันธ์อะไรนะ
กำลังสอง
C กำลังสองเท่ากับ
กำลังสองบวก B กำลังสอง
C กำลังสองก็คือแปดยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองก็คือหกกำลังสองบวก B กำลังสอง แปดกำลังสองได้สิบหกใช่หรือไม่
สี่
ไม่ใช่ได้เป็น
สี่
หกสิบสี่เท่ากับสามสิบหกบวก B กำลังสอง
สาม
หกสิบสี่ลบสามสิบหกเท่ากับ B กำลังสอง ได้เป็นยี่สิบแปดคือ B กำลังสอง ขออนุญาตสลับที่ เมื่อหา A B C รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแทนสมการเลย หนูใช้สมการอันไหนดีนะ ถึงใช้แทน
เอกำลังสอง
สมการ x ลบ s ทั้งหมดกำลังสอง
ใช้สมการ x ลบ s ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน
a กำลังสอง
a กำลังสอง
ลบ
ลบ
y ลบ k ทั้งหมด
y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน
b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง
b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ที่เป็น x ลบ s ขึ้นก่อนเพราะว่ามันเปิดขวาและเปิดซ้าย แต่ถ้ามันเปิดบนกับเปิดล่างต้องเอาอะไรขึ้นก่อน
Y
y ลบ k ขึ้นก่อน อ่ะทีนี้แทนค่า s กับ k ตรงนี้แทนด้วยเลข
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ เพราะมันคือจุดกึ่งกลาง a กำลังสองแทนด้วย
แปดไอ้หก
หกกำลังสอง b กำลังสองแทนด้วย
ยี่แปด
ยี่สิบแปด อ่ะแทนค่าค่ะ หนูก็จะได้ x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน a กำลังสองครูแทนเลยได้ไหม
ได้เลยจ้ะ
เป็น สามสิบหก ลบ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง b กำลังสองก็คือ ยี่สิบแปด อุ้ย เท่ากับหนึ่ง คิดเลขออกมา ก็จะได้
สอง
x กำลังสองส่วนสามสิบหก ลบกับ y กำลังสองส่วนยี่สิบแปด เท่ากับ
ศูนย์ไอหนึ่ง
หนึ่ง เป็นคำตอบของสมการไฮเพอร์โบลา
จบแล้วหมดเวลาแล้วครับ
พอ